ก็สวัสดี กับบรรยากาศของเช้าวันเสาร์นะวันนี้ก็มาวิ่งออกกำลังกายหลังเลิกงานนะ ก็วันนี้ผมเลิกงานตอนตีห้าก็คือเข้ากะดึก นี่นะบรรยากาศ ก็ปกติจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับวิ่งแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังวิ่งอยู่นะก็ อาทิตย์หนึ่งก็วิ่งประมาณสิบถึงยี่สิบกิโลนะโดยเฉลี่ย แต่ก็ไม่ค่อยมีไฟในการ ถ่ายวิดีโอแล้วนะก็ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไม่ได้วิ่งนะก็เป็นไข้ เพิ่งจะหายดีก็ วันนี้ก็จะมาวิ่งเก็บระยะทาง ระยะสั้นๆนะประมาณ หกเจ็ด กิโลก็เป็นเส้นหลักที่เคยมาวิ่งออกกำลังกายนะ ก็เลยอยากจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดูสักหน่อยนะ ดูนะบรรยากาศกำลังดีนะพระอาทิตย์กำลังขึ้น เสียงยังไม่หายดีเลยนะยังมีอาการ เจ็บคออยู่นิดๆนะ นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะวิ่งไปนะเดี๋ยววันนี้จะพาไป ดูบรรยากาศ ของเมืองที่ผมอยู่นะครับในมุมมอง ของภาพมุมสูงนะครับ ดูนะ เส้นทางและถนนไอ จุดที่เราจะไปก็คืออยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงยอดเขานู่นนะครับ ที่เราจะไปกัน เส้นทางก็ น่าจะประมาณ หกเจ็ด กิโลนะตอนนี้ผมวิ่งมาได้ สองกิโล อ่าวิ่งมาได้สองกิโลแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปต่อกันครับ โอเคครับผมเมื่อกี้เราก็เพิ่งวิ่งมาจากเส้นทางตรงนู้นนะ ก็ปกติตรงนี้มันจะเป็นทางที่เชื่อมไปถึง จุดที่ผมเริ่มถ่ายเลยนะก็ ตอนนี้ก็คือปิดปรับปรุงนะน่าจะซ่อมอยู่ นะครับระยะทาง ปกติระยะทางจากนี่ไปก็จะเลาะแม่น้ำไป ได้ค่อนข้างไกลนะเป็นเส้น ให้ใช้ออกกำลังกายนะ นี่นะ ตรงนี้ก็คือเป็น ต้นซากุระนะครับ ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นช่วง ช่วงดอกซากุระก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเส้นทางที่เป็น เส้นของสวนสาธารณะแล้วนะ บรรยากาศข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ น่าจะป้ายหาเสียง แล้วก็มีสนามเด็กเล่น อันนี้ก็คือ จะถ่ายเก็บไว้ดูเล่นๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเส้นนี้เป็นเส้นที่ผม ชอบมาวิ่งนะตอนช่วงมาที่นี่ใหม่ๆ แต่ว่ามันค่อนข้าง จะระยะทางสั้นนะประมาณ น่าจะ หกเจ็ด กิโลไม่แน่ใจ แล้วก็ถ้าจะวิ่งขึ้นเขาก็คือมัน ชันนะไม่เหมาะกับการวิ่งเท่าไหร่ อากาศดีมาก อากาศกำลังดีครับผม ตอนนี้ จะหกโมงเช้าแล้วนะ อันนี้ก็เป็นสวน ตอนนี้เราก็วิ่งกันมาได้ประมาณ สามกิโลครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ฝนก็เพิ่งจะตกไปนะ น้ำก็ ค่อนข้างขุ่นนะตอนนี้ อันนี้คือแดดหกโมงเช้านะครับ อย่างร้อนนะครับ ก็คือตอนนี้จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ก็ เดือนเจ็ดจะเข้าเดือนแปดแล้ว ตรงนู้นก็คือสะพานแดงนะ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น Toyota Stadium นะ โอเคครับผม นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามองเห็นสะพานแดงไหม เพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ ไอ้ตรงที่เราจะไปก็คือตรง ยอดเสาตรงนู้นนะครับ ที่เป็นยอดเสา เหมือนเสาสัญญาณนะ ที่เราจะวิ่งขึ้นไปวันนี้ มองเหมือนไกลนะครับ แต่จริงๆไม่ไกลนะ ก็ที่เรามาก็คือลัดแม่น้ำตรงนี้มา ตัดข้ามสะพานตรงนี้มานะ โอเค ไปต่อครับ โอเค ก็ทางที่เราจะไปตรงนี้ก็คือ คือจุด ที่จะขึ้นไปจุดชมวิวโนมิยามะนะ นี่นะ เดี๋ยว ก็ที่เราอยู่ก็คือตรงนี้ เลาะแม่น้ำแล้วก็จะมีทางขึ้นไป ข้างบนก็จะมีศาลเจ้า แล้วก็มี จุดชมวิว แล้วก็ นี่นะ ตามภาพ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับผม โอเคครับ ถึงทางขึ้นแล้ว อันนี้กล้องอาจจะดูเหมือนไม่ชันนะ แต่ว่าจริงๆนี่คือ อย่างชันเลยนะ ทางตรงนี้ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันมอง เห็นเหมือนมุมมองของ ปกตินะ ก็ไม่ค่อยมีคน จะมาวิ่งกันนะ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะ ที่ผมไม่วิ่งเส้นนี้ก็คือ ความชันนะครับ มันไม่เหมาะกับการออกกำลังกายนะ มาคนเดียวก็จะออกหลอนๆหน่อยนะครับ ผมเคยมา ช่วงประมาณตีห้าหน้าหนาวคือ หมอกลงแบบไม่มีไม่เห็นทางเลยนะ ตรงนี้ ในกล้องอาจจะดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ โอเคครับผม ตอนนี้ กิโลที่ห้า ใกล้จะถึงยอดแล้วนะ เหนื่อย นี่นะ นี้อย่างชันนะเหมือนหน้าผาเลยนะ ก็จริงๆที่นี่มันมีทางขึ้น ค่อนข้างหลายทางนะครับ มันจะมีทางที่เป็นรถยนต์ขึ้นได้ แล้วก็ เป็นสำหรับทางเดินเท้า สำหรับสายเทรล แต่เช้าๆไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะ เพราะว่า กลัวพวกสัตว์มีพิษอะไรพวกนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปดูข้างบนแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาตรง ถึง ข้างบนแล้วนะครับ ทางขึ้น อันนี้คือเสาสัญญาณที่เรา มองเห็นจากข้างล่างนะ ตรงนี้ก็คือ จุดชมวิวโนมิยามะนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆก่อนนะ ยังไม่มีคนนะครับตอนนี้ ตรงนู้นก็คือทาง ที่จะขึ้นไป ดู จุดชมวิวรอบๆเมืองนะครับ โอเค เดี๋ยว เราขึ้นไปดู โอเค ถึงแล้วครับผม นี่นะครับคือบรรยากาศ มุมสูงของเมือง Toyota นะครับ ก็ลองซูมดูนะ ตรงนู้นก็คือ Toyota Stadium นะ ก็หลังจากที่เรา ลงมาจากตรงจุดชมวิวเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้จะมี ศาลเจ้าข้างบนตรงนี้ด้วยนะครับผม เป็นพ่อนะครับ ก็คือมาตอนนี้ยังไม่มีคนเลยนะ ตอนนี้ก็หกโมง จะหกโมงสี่สิบแล้วนะ แต่น่าจะไม่มีใครขึ้นมาช่วงนี้ โอเค นี่คือต้นสน จะให้ดูบรรยากาศรอบๆศาลเจ้าก่อนนะ โอเค อันนี้คือลูกพลับ กำลังเป็นไซส์เล็กนะ เพิ่งจะเริ่ม ก็ช่วงนี้ก็คือจะเข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวลูกพลับกำลังเกิดเยอะนะ ที่ญี่ปุ่นก็คือไปที่ไหนก็จะมีแต่ลูกพลับนะครับ กับเกาลัด จะเห็นเยอะนะช่วงนี้ อันนี้ศาลเจ้า ศาลเจ้าโนมินะครับ ก็คือที่ผมหาข้อมูลดูนะครับ ก็คือศาลเจ้าก็คือศาลเจ้าโนมินะ ก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งการต่อสู้นะ น่าจะเป็นซูโม่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยก็ที่เห็นก็คือเป็นลานซูโม่ เดี๋ยวจะแพนบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นเทพเจ้าซูโม่นะครับ このところ失礼しますนี่นะทางขึ้นก็มีหลายทางอย่างที่ผมบอกนะ ก็คือสามารถใช้ได้แต่ว่าค่อนข้างน่ากลัวนะ มาช่วงเช้าๆก็ระวังพวกสัตว์มีพิษนะครับ เดี๋ยวจะแพนบรรยากาศรอบๆให้ดู ก็คือเห็นรอบๆบริเวณนะ ตรงนี้จริงๆไม่ได้ไกลจากที่พักผมเลยนะ แต่จะไม่ค่อยได้มาวิ่งเพราะว่ามันเป็นทางชันอย่างที่บอกเป็นเมืองที่มีแต่ภูเขานะ ส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่ผมเริ่มสตาร์ทถ่ายวิดีโอนะ ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ อ่าโอเค น่าจะเป็นจุดตรงนั้นนะ ที่ผมซูมถ่ายวิดีโอขึ้นมา ที่ผมเริ่มถ่ายวิดีโอครั้งแรกนะครับโอเคครับผม ตอนนี้เราออกมาจากศาลเจ้าแล้วนะ ระยะทางรวมก็คือ ห้าจุดเก้า กิโล จะ หก กิโลแล้วนะ ก็หลังจากนี้ก็คงวิ่งกลับไปประมาณ สองสาม กิโลนะครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนอีกก็รอติดตามด้วยนะครับผม คือผมตั้งใจว่าอย่างน้อยก็จะถ่ายให้ได้สักประมาณเดือนละ เดือนละครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าขยันนะครับ ถ้ามีไฟ ตอนนี้แค่ว่างเฉยๆนะครับ ก็เลยถ่ายไว้ดูเล่น วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ สวัสดีครับ